สวัสดีพี่น้อง ยายแดงจะพามาเบิ่งดอกกระเจียวเนาะพี่น้อง ดอกกระเจียวปลูกไว้ กำลังเห็นผลงานเนาะพี่น้อง เบิ่ง ฝนตกมาใส่เพิ่นกำลังเริ่มออกมาต้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันมีดอก กำลังงาม แต่ยังบ่ทันได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง เบิ่ง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นจะบ่ตายเนาะพี่น้อง งามคัก กำลังเริ่มงาม กำลังแตกกอเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นจะเป็นข่า ข่าใหญ่ งามคือกัน ข่าก็ได้ กอเดียวเนาะ เพิ่นกำลังแตกกอ ยังบ่ทันได้เป็นดอกเนาะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งผลงานดอกกระเจียว ตาสินยายแดงเนาะ ตาสินยายแดงชาแนลเนาะพี่น้อง หม่องเขียวๆนั่นก็จะเป็นหญ้าเนาะพี่น้อง แล้วก็จะเป็นถั่ว เป็นถั่วดิน ถั่วลิสงเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะบ่มีอีหยังเนาะพี่น้อง ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ตาสินยายแดงชาแนลเนาะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ